นี่ครับ อาการปั๊มซัมเมอร์สนะครับ potential relay น่าจะมีปัญหานะครับ อ่า แล้ว overload ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อย เราจะต้องมา reset ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ reset ก็ยังไม่หายแล้วครับ เพราะว่า มันมีปัญหาบ่อยครับ เนี่ยปั๊มน้ำซัมเมอร์ส อันนี้ของคนแก่ทำไว้นะครับ นี่ท่านพ่อก็ได้ทำไว้ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือปั๊มซัมเมอร์สนะครับ น่าจะเสียนะครับ ตอนนี้ก็คือจะต้องรื้อทั้งหมดนะครับ ที่แกทำไว้อย่างนี้ก็คือแกกันขโมยนะ ทำซะแน่นเลย มีทั้งโซ่นะครับ มีทั้งล็อกกุญแจ มีทั้งไม้ขัดนะครับ เอาแบบว่าให้ขโมยขโมยไม่ได้นะ แต่ตอนเนี้ย ปัญหาอยู่ที่ผมแล้ว ซึ่งแกทำไว้นะครับ แกก็ได้เสียไปแล้วหลายปีแล้ว เกือบสิบปีแล้ว ตอนนี้ผมก็มารับช่วงต่อ ตอนนี้ก็ต้องรื้ออย่างเดียวแล้วครับนี่ แกทำไว้แน่นหนามาก โจรไม่มีครับ หมู่บ้านผม มีแต่ขโมย เอ้ย พูดเล่นนะครับ ช่วงนี้ไม่มีละ ไม่มีละ รื้อมาตั้งนานนะครับ เพิ่ง รื้อเอาไม้ออก ไม้ที่เขาขัดออก นี่ครับ ผลงานของ ท่านพ่อนะครับ กลัวแต่จะหายนะครับ กลัวขโมยมาลัก ก็เลยต้อง ยึดซะแน่นเลยครับ ตอนนี้ก็คือเราจะแก้ปัญหา เอาปั๊มซัมเมอร์สขึ้นมานะครับ เพราะว่าปั๊มซัมเมอร์สน่าจะมีปัญหา เราจะทำการ ยกขึ้นมาเช็คก่อนนะว่ามันเป็นอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้เบรกเกอร์มันทิปบ่อย แล้วก็ตัดการทำงานไปเลย แล้วก็น้ำ ในสระนะครับ ไม่ได้ดูดลงสักทีนะครับ น้ำประปาก็ไม่ได้ทำสักที นี่ครับ ดู กุญแจนะครับ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก โอ้ยึดโซ่ แล้วก็สลิง แล้วก็เหล็ก เหล็กนี่มา ยึดติดหมดเลยครับ อันนี้คือ step สองครับ step แรกก็คือรื้อ รื้อไม้ออก ตอนนี้ก็ต้องไปเอาไปตัดแล้วครับ ยังไงก็เอาไม่ออก กุญแจก็ไม่อยู่ ตัวท่านก็ไม่อยู่เหมือนกัน นี่เราก็ต้องมาแก้ไขนะ นี่ก็ได้รื้อโซ่เหล็กสลิง แล้วก็ไม้ นี่ครับ ซัมเมอร์สนะครับ ซัมเมอร์สน่าจะเสีย คนแก่ก็ ใส่ทั้งเหล็กทั้งไม้ทั้งกุญแจล็อก โอ้โห เยอะไปหมดต้องมาตัดเหล็กออกนะครับ กลัวหาย ก็เหลือขั้นตอนที่จะต้องตัดท่อนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงซัมเมอร์สขึ้นมานะครับ เพราะว่าซัมเมอร์สมันน่าจะเสียอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ดึงน้ำมาหลายวันแล้ว จะต้อง ดึงขึ้นมาครับ แล้วก็ซ่อมกันใหม่ วันนี้ไม่ทันละ เดี๋ยวก็ทำกันต่อ ที่เรารื้อพันธนาการนะครับ สำหรับคนแก่นะครับที่ ล็อกซะแน่นหนานะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็ก แล้วก็ไม้นะครับที่ขัดที่ขัดกันไว้นะครับกันขโมยนะครับ กันซะแน่นหนาเลย หรือก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ หลังจากที่เรารื้อเสร็จครับนี่ก็จะโล่งแล้วเหล็กแล้วก็ตัดไปหมดแล้วนี่เราก็จะมาทำการตัด ตัดท่อนะครับถ้าไม่ตัดนะครับ มันก็จะ เอา submerse ขึ้นมาไม่ได้นะครับ โอเคครับแล้วหลังจากนี้ก็จะต้อง ดึง submerse ขึ้นมานะครับมาเช็คให้แน่ใจนะครับว่ามอเตอร์มันเสียหรือไม่เสียนะแต่จริงๆแล้วน่าจะเสียนะครับ เรื่องใหญ่เลยงานนี้ งานเข้าอีกแล้ววันนี้ ปั๊ม submerse พัง เจองานใหญ่อีกแล้วจะต้องดึง submerse ขึ้นมานะครับพร้อมกับท่อ พี วี ซี นะครับหลายเมตรเลย เดี๋ยวจะใช้รอกดึงนะครับเอารอกตั้งแล้วก็ดึงขึ้นมาโอเคครับ นี่ก็เป็นท่อ submerse นะครับ ทำไว้เมื่อ จะยี่สิบปีแล้วครับเนี่ย ทำไว้เกือบยี่สิบปีแล้ว ใช้ท่อสองนิ้วนะครับ ช่างเขาก็จะมา ต่อให้นะครับแต่ว่านี่ครับปัญหาเวลาเราเราซ่อมนะครับเวลาเราจะยก submerse ขึ้นมานะครับต้องใช้รอกดึงขึ้นมานะครับแล้วก็จะต้องมาตัด ตัดออกทีละท่อนทีละท่อนนะครับแล้วก็มาต่อใหม่ซึ่งตรงนี้มันก็จะเสีย เสียเวลาไปนะครับ แทนที่เขาจะใช้เป็น เป็นข้อต่อเกลียวนะครับข้อต่อเกลียวสองนิ้ว ก็คือสวมแล้วก็หมุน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 แล้วก็ล็อก แต่ว่าโอกาสที่จะต่อไม่แน่นก็มีสูงนะครับแต่ว่า ก็ดีกว่าดีกว่าที่เราจะมาตัดต่ออย่างนี้นะถ้าตัดต่ออย่างนี้นะครับโอกาสที่ระดับความสูงมันจะแตกต่างไปนะครับมันจะไม่เท่าเดิม ก็คือจะผิดเพี้ยนไปไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่า ก็แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับแต่วิธีผมนี่ก็คือ วันนี้นะครับจะดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาก็ ตัดนะครับตัดออกเลยตัด ตัดแล้วก็จะใช้ข้อต่อเกลียวแทนนะ ก็เป็นข้อข้อต่อเกลียวสองนิ้วนะครับ ต้องแก้ไขใหม่ เผื่อ เผื่อไว้แก้ไขในอนาคตนะครับอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราดึงขึ้นมานะครับมาแก้ไขนะครับมันก็จะเสียเวลาพอสมควรนะครับแล้วก็จะเสียเวลามาตัดต่อนะครับ ก่อนที่จะทำการตัดท่อตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการมัดให้แน่นนะครับ แล้วก็ขันชะเนาะให้แน่นเลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวรับนะครับ รับไว้ก่อน พอตัดตัวนี้นะครับ ตัวที่ลอกดึงอยู่มันก็จะห้อยตรงเตงครับตัวนี้ ห้อยแล้วก็เอาท่อตรงนี้ลงมา โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยปล่อยน้ำออกให้หมดก่อน ตอนนี้ก็ได้ตัดท่อนะครับ ตัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาลอกนะครับ ดึงลงมานะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วครับ พาตีละครั้งแล้ว ทั้งวันครับ เต็มเต็มทุลักทุเลเหลือเกิน ทำคนเดียวก็อย่างเงี้ย นี่ก็ดึงท่อนะครับ ที่ติดกับ submerse นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าท่อ ห้าท่อด้วยกัน ก็ใช้เวลาสองวันแล้ว ทำคนเดียวก็อย่างเงี้ย ทำมั่งหยุดมั่งนะครับ นี่ก็ห้าท่อน ห้าท่อน ท่อนละสี่เมตร สี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบเมตรเข้าไปแล้วส่วนนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณหนึ่งท่อนหรือสองท่อนนี่แหละ สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด น่าจะเกือบสามสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อาจจะเหลือท่อนนึงก็ได้ เพราะว่า เริ่มเบาแล้ว ดึง ดึงเริ่มเบาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวสู้กันต่อ เอา submerse ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเช็คมอเตอร์ เสร็จแล้ว ถ้าเสียก็ เอาไปซ่อม หรือไม่ก็ซื้อใหม่เลย โอเคครับ สู้ต่อและแล้วก็มาถึงท่อนสุดท้ายจนได้นะครับ นี่ก็เป็นท่อนที่หกนะครับ ความลึกของท่อ พี วี ซี ก็ทั้งหมดหกท่อน ลึกก็ยี่สิบสี่เมตรนะครับสำหรับการจุ่ม submerse ลงไปนะครับ แต่จริงๆแล้วมันลึกกว่านี้นะครับ น่าจะประมาณใกล้ๆสามสิบเมตรละน่าจะน่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาก็เผื่อเผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้เพื่อไม่ให้มันลงไปสุดนะครับ ถ้าลงสุดนะครับ อาจจะไปโดนตะกอนนะครับ อาจจะไปขวางทางเดินน้ำได้นะ เขาต้องต้องเผื่อไว้นะครับ นี่ทั้งหมดก็ยี่สิบสี่เมตรนะครับสำหรับท่อ แต่ความลึกก็น่าจะลึกกว่านี้นะ โอเคครับ เอาขึ้นก่อนครับ วันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ก็ทำงานทีละ step เลยครับ นี่ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คนะครับว่ามันจะลงกาวหรือเปล่านะครับ ที่สงสัยก็มีสองจุดนะครับ ก็คือมอเตอร์เสียแล้วลงกาว แล้วก็จุดหนึ่งก็คือจุดต่อตรงนี้นะครับ ไม่แน่นะครับ น้ำอาจจะเข้า นี่ก็เป็นเพียงการสันนิษฐานนะ สองจุดที่จะมีปัญหานะครับ ก็คือ ไฟตรงนี้อาจจะรั่วนะครับ จุดต่อหรือไม่ก็ ไฟลงกาว เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับ หลังจากที่เราดึง submerse ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาลองเช็คไฟดูนะครับ ว่าเขาจะลงกาวหรือเปล่า สำหรับสามเส้นนี้ถ้า เช็คนะครับ มันจะต้องถึงกันหมด โอเคครับ อันนี้ก็ถึงกันหมดนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คนะครับ แต่ละเส้นนะครับว่าลงกาวหรือเปล่านะ สีแดงครับ ไม่ลงนะครับ สีดำครับ ไม่ลงนะครับ ไม่ลงกาวทั้งสามเส้นเลย แต่มันเป็นปัญหาอะไรไม่รู้ตอนนี้ ถ้าต่อสายนะครับ มันก็จะเกิดการ overload นะครับ เดี๋ยวลอง ต่อสายดูนะครับ ดูอาการเขา หลังจากที่เราเช็คมอเตอร์แล้วนะครับ ปั๊ม submerse นะครับ ไม่ลงกาวนะครับ เดี๋ยวเราลองถอดโหลดดูนะครับ นี่เราถอดโหลด ถอดโหลดไปที่มอเตอร์ submerse นะครับ ถอดออก ลอง on ดูนะครับ เสียงรีเลย์ทำงานครับ อันนี้ magnetic อันนี้เราต่อ magnetic พ่วงนะครับ เพื่อจะให้โหลดไปทำงานครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่โหลดนะครับ ก็ทำงานปกติ ก็จะไม่มีการทิปหรือว่าอะไรครับ เดี๋ยวลองใส่โหลดดู กาวก็ไม่ลงนะครับ แต่ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร นี่ก็ใส่โหลด ปั๊มน้ำ submerse ไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลอง on ดูนะครับ เสียงรีเลย์ทำงานเหมือนเดิม นี่เราจะให้มอเตอร์ทำงานแล้วนะ เสียงมอเตอร์ทำงานนะครับ แต่ว่าเรา on นานไม่ได้ ผมกลัวว่ามันจะทิปนะครับ นู่นทางนู้น เดี๋ยวลอง on เบรกเกอร์นะครับ เสียงก็ทำงานอยู่นะครับ อ่า ทิปแล้ว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เช็คกาวก็ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวปิดเบรกเกอร์ไปก่อน น่าจะเป็นที่มอเตอร์แหละ ดูแล้ว เดี๋ยวลองจับ ดูตัวมอเตอร์นะครับ รู้สึกว่าจะร้อนนะครับร้อนมาก เช็คก็ไม่ลงกาวนะครับไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร ต้องถอดแล้วครับต้องรื้ออีกแล้ว ชุด control ก็ปกติทั้งหมดนะครับ ได้ test หลายอย่างตอนนี้ก็เหลือสองสาเหตุแล้วก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้เดี๋ยวเราลองแกะมาแล้วเราลอง เปิดมอเตอร์ดูใหม่แล้วก็ เช็คดูนะครับแต่ถ้ามันทิปอยู่นะครับ ก็แสดงว่า ด้านในละเดี๋ยวแกะจุดต่อนี้ดูก่อนนะครับแล้วก็ไปลอง test ไฟดู ตอนนี้มันแกะค่อนข้างยากนะครับ เสียเวลาด้วย เราขอตัดเลยดีกว่า ลองเช็คไฟดู เสียเวลา ตอนนี้ลองต่อนะครับไม่ผ่านจุดต่อนะครับ อันนี้ก็ ตัดการทำงานเรียบร้อย ลองดูครับ ถ้าทิปอีกก็ ตัวมอเตอร์ละ เสียงทำงานแล้ว เดี๋ยวลองสักพักก่อน ห้าทิป เรียบร้อย เสียงคางด้วยครับเสียงเหมือนคูดอะไรสักอย่าง เราต้องแกะเรื่องรื้อออกมาแล้ว สรุปก็คือ จุดนี้นะครับไม่ใช่ อันนี้ก็ต้อง ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาแล้วก็ถอด ชุด submerse นี้ออกมา ยก submerse ขึ้นมานะครับ เราจะถอดเฉพาะน็อตยึดนะครับ แล้วก็เอาเฉพาะ ชุดมอเตอร์นี้นะครับออก สายนี้ก็ต้องเอาออกครับเพราะตัวนี้มันมันจะเป็นฝาครอบอยู่ถอดชุดนี้ถอดสกรู หนึ่งสอง ถอดออกครับ อันนี้จะเป็นตัวล็อกอยู่แล้วก็เลื่อนออกไป แล้วก็ถอด เบอร์สิบสามเนี่ยถอดออกเลย สี่ตัว โอเคครับ